โอเคครับนะ Honda FC นะครับ เป็น เครดิตนะครับ เป็นของคุณอาร์ต กาโต้นะครับ ผมอ่านชื่อผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ มีความใจดีนะครับ แจกรถมาให้ ชาวแฟนเพจนะครับ ของคุณอาร์ตกาโต้นะครับ ได้เล่นนะ ก็เพจนี้ก็อย่าลืมไปกดกันติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้ล่างนะทุกคน ก็ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันเลยนะครับ ว่าคันเนี้ยของแต่งจะมีอะไรบ้างนะ ก็ถ้าเท่าที่เห็นหลักๆก็คือครับก็คือฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ1อัน นะครับ แล้วก็มี เซตโบมานะครับ อันนี้เป็นเซตโบนะครับ แล้วก็ใส่อินเตอร์ของ มิสฮิโมโตนะครับมิสชิโมโตนะ ก็เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดู โอเคครับ แล้วก็มีกระจังหน้านะครับ เป็นสีดำนะ น่าจะตัวท็อปนะครับ แล้วก็เฮดแดงนะครับ ส่วน ภายในเครื่องนะ ทุกคนก็มี ฝานะครับ ฝาคุมเครื่องยนต์นะครับ Honda สีแดง ลายคาร์บอนนะครับ โอเค แล้วก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ในห้องเครื่อง น่าจะ เซตโบ เป็นเครื่องของ 1.5 เทอร์โบครับ นะ นี้ข้อมูลรถผิดพลาดไงผมก็ขออภัยด้วยนะทุกคนนะ ก็รีวิวเอาสนุกสนุกนะครับ ไม่อย่าซีเรียสอย่าดราม่ากันนะทุกคน แล้วก็ล้อนะครับก็จะเป็น RE 30นะครับ สีเทา นะครับ เบรก LS นะครับ มากับยาง Bridgestone นะครับ 235นะครับ 45 17นั่นเองนะ4เส้นหน้าหลังน่าจะเท่ากันนะผมว่า ใช่ทุกคนหน้าหลังเท่ากันครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังนะครับ เป็น ตัว ยาวนะ ยาวออกมาแบบตรงไฟเลยนะ แบบกินไฟมานิดนึง เป็นลายคาร์บอนนะครับทุกคน แล้วก็ H แดงนะทุกคน แต่อันนี้สีรถมันเป็นสีแดงนะ มันก็เลยมองไม่เห็นนะ แล้วก็ต่อไปเราก็ไปฟังเสียงรถกันบ้างเลยนะว่าแบบแบบเสียงรถจะเป็นไง ติดเครื่องนะทุกคน เดี๋ยวเราลองฟังเสียงเบิ้ลสัก 2-3 ทีนะ โหแบบเสียงเทคนี่ชัดเจนเลย โหถ้าเดินมาฟังฝั่งนี้จะได้เสียงโบออฟวาวนะทุกคน สุดยอดจริงๆแต่เราไปลอง feeling การขับกันนะทุกคน ว่าแบบจะเป็นไงโอเคไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลอง feeling การขับกันเลยนะแล้วเราไปดูมุมมองภายในรถก่อนนะทุกคนว่าเป็นยังไงครับแล้วก็ภายในนะครับผมลืมรีวิวนะเป็นเบาะบายนะครับ Vortex นะครับแล้วก็มี ZD 1 ตัวนะครับ แล้วก็ปรับ boost ไฟฟ้านั่นเองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราลอง low boost ก่อนเลยนะ ว่าแบบแบบ feel การขับ low boost นี่จะเป็นไงกับ high boost นี่ต่างกันหรือเปล่านะทุกคน โอ้ยแบบเทคนี่ชัดจัดอะ โหยแล้ว รอบอยู่ที่ limit 7,500 ทุกคน เดี๋ยวยูเทิร์นหน้าเดี๋ยวเราลองปรับเป็น high boost กันดู ถือว่าเดินเรื่อยๆเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยว ทุกคนว่าแบบเดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวรถแม่งแบบ วิ่งไม่พอแบบทางมันสั้นเกินใช่ไหมเดี๋ยวผมถอยไปให้แบบให้สุดตรงที่มีตำรวจตั้งด่านฝั่งตรงข้ามเลยนะ แบบ นี่เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย ฝั่งนู้นมีตำรวจตั้งด่านแล้วทุกคนตั้งสองฝั่งเลยนะ ก็ตาม step บังนะครับทุกคน ก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตปรับเป็น high boost หน่อยนะทุกคนก็ว่า feel ขับมันจะได้เป็นยังไงนะจะได้แบบรู้สึกถึงแบบว่าเมื่อกี้ low boost รอบมาช้ากว่านิดนึง high boost รอบฟาดเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะทุกคน แต่เราก็ไปลองเลยนะ โอ้โหฟรีฟรี โอ้โหตับสามแล้วทุกคน รอบอยู่ที่ 7,500 7,600 นะครับ ถามว่าขึ้นเร็วกว่าเดิมไหมผมว่าขึ้นเร็วกว่าเดิมนะแล้วบวกกับ ระยะทางนะ โอ้ยเกือบถึงด่านตำรวจ ถอยอะถอยเลยถอยเลย อันนี้เมื่อกี้เราระยะทางเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะเกือบแตะ300อยู่ประมาณ27 28นะทุกคนความเร็วอะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูแบบว่าอยู่เทิร์นเดียวกับ low boost นะแบบวิ่งระยะเท่ากันนะ สับ3เรียบร้อย7เป็น5สับ แล้วอยู่ที่24 240 260โอ้โห ประมาณ260นะทุกคน เอ้ย โอ้โหแล้วเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะตกคันนา ตกไหลทางนะเพื่อน เดี๋ยวผมไม่รู้ว่ามันขึ้นได้หรือเปล่านะทุกคน โอ้โหฝากระโปรงบุบเลย เฮ้ย บันไลการช่างแล้ว ตกแอ่งน้ำตรงกลางเฉย ต้องขึ้นใหม่นะทุกคน <laughs> โอ้โหขึ้นไม่ได้นะมันชันเงินอะบวกกับรถเราเตี้ยแล้วแหละ สกงสเกิร์ตนี่ไปหมดอะฝาคาร์บอน จากฝาคาร์บอนกลายเป็นฝาธรรมดา โอ้โหไม่ได้นะทุกคนสงสัยต้องกลับพิษว่ะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลอง high boost กันอีกสัก2รอบ อีกสักรอบหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ รีวิวก็อาจจะจบเพียงเท่านี้นะ อันนี้มุมมองท้ายรถมากนะทุกคน ดึงเบรกมือ บูติด เสียงแบบ เทอร์โบนี่แบบซูดดังมากเซิร์ชอะ ไม่ได้เซิร์ชดิเสียงดูดมันอะ ดูดลมอะ โอ้โหแล้วตกเป็นรอบที่2นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้รู้ว่า feel การขับของ low boost กับ high boost เป็นยังไงนะทุกคนแบบว่าแบบมันแรงขนาดไหนแล้วแบบจนแบบเบรกเอาไม่อยู่นะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบ การรีวิวรถ FC by ArtKaTo เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกคนอย่าลืมกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ว่าเราจะมากับรถอะไรนั่นเองขอบคุณครับ